สวัสดีครับผมเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจริญทรัพย์
ก็อยู่ที่เนาะปทุมเนี่ยเนาะมีใครมาเป็นผู้ฝึกซ้อมไฟนี้
ซ้อมกับพวกเพชรสีดำครับพี่โฟบี
เพื่อพวกพี่ๆในค่ายเช่นกันตอนนี้เราอายุ
สิบหก
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดเลย
แล้ววันนี้เรามาพบกับขุนหาญเนาะเคยต่อยเขาไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ศึกษา
เขามวยสไตล์
แข้งซ้าย
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขเอาล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่รังสิต
ที่รังสิตคือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ยอดกุมาร
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างผล
แพ้คะแนน
พ่ายแพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสาม
ร้อยสามวันนี้มาต่อยร้อยร้อยสามเหมือนเดิมถ้าเกิดเช้านี้เข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่
ประมาณ
จุดห้า
จุดห้าก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโลครับ
สามโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบไฟ
เราคนจังหวัด
ปทุมครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจผมด้วยครับวันนี้ผมทำเต็มที่ครับ
อ่าวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ โอเค
แนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
สำหรับผมขุนหาญไกรศิริบ็อกซิ่งยิม
อ่ะคุณดังนี่ขุนหาญไกรศิลาบ็อกซิ่งยิมวันนี้เจอกับเพชรสีแดงเคยชกกับเขาใช่ไหมเพชรสีแดงใช่ไหมวันนี้
ครับ
เจอเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอวันเช้ามาพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามจุดหกครับ
เกินไปเท่าไหร่
เกินจุดหกครับ
ตอนนี้ผ่านแล้วนะซ้อมอยู่ที่เมืองกาญ
ครับผม
ค่ายนี้นะปล้ำกับใครหลักๆน้ำพุมีใครอีก
ครับ เอากับน้ำพุครับ แล้วคู่มวยครับ
หลายๆคนนะเราเป็นมวยยังไง
ครับ ฝีมือครับ
มวยอะไรนะ
ฝีมือครับ
ฝีมือพูดดังๆได้เสียทางบ้านไม่ได้มวยฝีมือเห็นไหมเพชรสีแดงเขาเป็นยังไงมวยสไตล์ยังไง
ฝีมือ มวยครบเครื่องครับ
มวยครบเครื่องเขามีอะไรน่ากลัวมั้ง
ครับ อ่า มีหมัดครับ
มีหมัดเราเราเอาอะไรไปสู้กับหมัดวันนี้
ครับ แข่งครับ
แข้งนะอ่าล่าสุดเป็นไงชนะหรือแพ้
ครับ ชนะครับ
ที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่นี่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเหมือนกันครับ
ร้อยสามนี่โอเค
ครับ
คุมไหม
ผม
สี่โล
สามครับ
สามโล <laughs> และก่อนนั้นอีกสองไฟเป็นไงผลงาน
ชนะครับ
ชนะหมดเลยร้อยสามเลยนะ
ครับ
โอ้ชนะ วันนี้เจอกับเพชรสีแดงนี่นะ
ครับ
ไม่มีปัญหาร่างกายปึ๊กสูงเท่าไหร่เราสูง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ปล่อยๆครับ
น้ำหนักไปปล่อยห้าสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษแต่ไปอยู่เมืองกาญนะเอาฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ครับ ฝากช่วยเชียร์จะเป็นกำลังใจให้นะครับ ไปได้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ